อวธูตะคีตา บทที่ 6 อุปนิษัทต่างๆบอกเราในหลายทางว่า ที่ว่าง โลก และอื่นๆ เหมือนน้ำในภาพลวงตา ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะเปรียบเทียบว่ามีสิ่งเสมอเหมือนกับพรหมันได้อย่างไร พรหมันนั้นไม่อาจทั้งแบ่งแยกและไม่แบ่งแยก อันที่จริง มันปราศจากการกระทำและการดัดแปลง ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะกระทำการบูชาและการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดได้ที่ไหน อันที่จริง สติปัญญานั้นเป็นนิรันดร์และอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง มันปราศจากความยิ่งใหญ่และความเล็กน้อย ถ้าสติปัญญาสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วคนจะเข้าใจมันด้วยจิต หรืออธิบายมันด้วยวาจาได้อย่างไร ไม่มีการแบ่งกลางวันและกลางคืน หรือพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก ในพรหมันที่ส่องสว่างด้วยตนเอง ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วพระอาทิตย์ พระจันทร์ และไฟ จะส่องสว่างให้กับพรหมันได้อย่างไร ความปรารถนาและไร้ปรารถนา การกระทำและไม่กระทำ ถูกตัดขาดในพรหมันอย่างสิ้นเชิง ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะมีแนวคิดเรื่องภายนอกหรือภายในได้อย่างไร พรหมันปราศจากการขยายตัวและหดตัว ความเต็มและความว่างเปล่า ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วคนจะวางตำแหน่งที่หนึ่งและที่สุดท้ายไว้ที่ไหน ในพรหมัน แนวคิดเรื่องความแตกต่างและความเหมือน ผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ได้ถูกปฏิเสธ ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะมีสภาวะที่สามหรือสภาวะที่สี่ได้อย่างไร มันเป็นเพียงจินตนาการที่คิดว่าพรหมันนั้นอธิบายได้หรืออธิบายไม่ได้ รู้ได้หรือรู้ไม่ได้ ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะมีวัตถุ ความรู้สึก จิต และสติปัญญาได้อย่างไร อวกาศและอากาศไม่มีอยู่จริง ไฟและดินไม่มีอยู่จริง น้ำและเมฆไม่มีอยู่จริง ความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ เป็นสัจธรรมเพียงสิ่งเดียว เนื่องจากโลก สวรรค์ และโลกอื่นๆ และเทวะ วิษณุ ศิวะ พรหม และอื่นๆ เป็นเพียงจินตนาการ การดำรงอยู่เหล่านั้นจึงถูกปฏิเสธ ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะมีกุศลหรืออกุศล การใช้เหตุผลหรือสติปัญญาได้อย่างไร ในพรหมันไม่มีความตายหรืออมตะ ไม่มีกรรมหรืออกรรม ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะพูดถึงการมาหรือการไปของพรหมันได้อย่างไร ในพรหมันไม่มีความแตกต่างระหว่างปุรุษะและประกิติ ไม่มีเหตุและผล ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะกล่าวว่าพรหมันเป็นชายหรือหญิงได้อย่างไร พรหมันไม่สมาคมกับความทุกข์ของคนชรา หรือความสุขของคนหนุ่มสาว ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะมีทารก หนุ่มสาว หรือวัยชราได้อย่างไร อันที่จริง พรหมันปราศจากอาสมสี่และวรรณะสี่ ยิ่งกว่านั้น พรหมันไม่มีสาเหตุและไม่ใช่ตัวแทน ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะคิดว่าพรหมันถูกทำลายหรือทำลายไม่ได้ได้อย่างไร มันเป็นเพียงจินตนาการที่คิดว่าพรหมันนั้นถูกผูกมัดหรือปลดปล่อย ว่าพรหมันนั้นถูกสร้างขึ้นหรือไม่ถูกสร้างขึ้น ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วพรหมันจะเป็นอมตะหรือไม่เป็นอมตะได้อย่างไร หลักการของชายและหญิง ภรรยาและสามี ไม่มีอยู่ในพรหมัน ถ้าพรหมันคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะรู้สึกเจ็บปวดหรือพึงพอใจได้อย่างไร อันที่จริง พรหมันนั้นปราศจากความหลงผิดและความเศร้าโศก ความสงสัยและความทุกข์ ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะมีค่าและของข้าได้อย่างไร อันที่จริง ความแตกต่างของกุศลและอกุศล พันธะและอิสระ เป็นโมฆะในพรหมัน ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะรู้สึกสุขหรือทุกข์ได้อย่างไร ในพรหมันไม่มีความแตกต่างระหว่างผู้บูชาและการบูชา หรือระหว่างไฟบูชาและเครื่องบูชา ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ จงบอกข้าว่าจะมีผลของกรรมได้อย่างไร อันที่จริง พรหมันปราศจากความเศร้าและความสุข ความเย่อหยิ่งและความนอบน้อม ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะมีความคิดเรื่องกิเลสและไร้กิเลสได้อย่างไร การหลงไหลและการยั่วยุ โลภและหลงผิด ไม่อาจรบกวนหรือเปลี่ยนแปลงพรหมัน ถ้าพรหมันสิ่งเดียวคือความสุขสูงสุดที่แบ่งแยกไม่ได้ แล้วจะมีความคิดเรื่องการเลือกปฏิบัติ หรือการไม่เลือกปฏิบัติได้อย่างไร ดูเถิด ท่านและฉันไม่เคยมีอยู่จริง มันเป็นเรื่องไร้สาระที่คิดว่าคนมีครอบครัวหรือวรรณะ แท้จริงแล้ว ข้าคือพรหมัน สัจธรรมสูงสุด แล้วข้าจะกราบไหว้มันได้อย่างไร การเลือกปฏิบัติระหว่างคุรุกับศิษย์ ระหว่างคำสอนและการไตร่ตรองนั้น ไม่มีอย่างสิ้นเชิงในพรหมัน แท้จริงแล้วข้าคือพรหมัน สัจธรรมสูงสุด แล้วข้าจะกราบไหว้มันได้อย่างไร ในพรหมันไม่แบ่งแยกรูปทางกายภาพ อีกทั้งไม่แบ่งโลกจินตภาพ แท้จริงแล้วข้าคือพรหมัน สัจธรรมสูงสุด แล้วข้าจะกราบไหว้มันได้อย่างไร พรหมันปราศจากกิเลสและไร้กิเลสอย่างสมบูรณ์ อันที่จริงมันสว่างไสวไม่เคลื่อนไหวและบริสุทธิ์ แท้จริงแล้วข้าคือพรหมัน สัจธรรมสูงสุด แล้วข้าจะกราบไหว้มันได้อย่างไร มันเป็นเพียงจินตนาการที่คิดว่าพรหมันนั้นมีร่างกายหรือไม่มีร่างกาย การกระทำที่ชัดเจนของชีวิตนั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริงเช่นกัน แท้จริงแล้วข้าคือพรหมัน สัจธรรมสูงสุด แล้วข้าจะกราบไหว้มันได้อย่างไร ในที่ที่ปัญญาไปไม่ถึง แล้วจะมีรูปแบบต่างๆได้อย่างไร อวทูตะผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากชำระตนด้วยการทำสมาธิ และดื่มด่ำในนิรามิสุขอนันต์แล้ว ได้ขับขานถึงพรหมันอย่างเป็นธรรมชาติ จบบทที่ 6 ของอวธูตะคีตา แห่งทัตตเตรยะ ในหัวข้อคำสอนของสวามีที่แนะนำกฤติกาเรื่องการหลุดพ้น